ไม่ใช่ไม่แล้วไม่แล้วไม่ใช่
เราวาบ
อ้าวก้าไม่มี
แคนเซิลมา
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำ
สองสาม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 ลอง
ระวังระวัง
ก็หมดเลย
มันวาเฟล
ตายตัวหนึ่ง
ซ้ายต้นซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ดักอยู่
แงมแงมแงม
เอ็กโค
ผมปล่อยมันเหลือเข้ายูฮอนะ
ยาวใกล้ยาวใกล้ชิดซ้าย
ระวังมันเซตจังหวะเดียวอะ
ควันหน่อยมาควันหน่อยมาควันหน่อยจะลงแล้ว
ควันไหนควันบีลองเหรอ
ต้องเลยค่อย
ยาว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  ควันเลยควันเลยเสร็จ
กล้าขวาไม่เห็น
ควันยาว
แล้วเสร็จแล้ว
สโมก
ฮูก้ามาตัวหนึ่งเบิดมีมาดปะ
ไม่ไม่ไม่
โอฮุก้าให้โอฮุก้าไปพี่
ตายตัว ฮูก้าตาย
โดนไฟนะผมออกไม่ได้
ยังไม่ออกยาวยังไม่ออกยาวยังไม่ออกยาวยังไม่ออก
เอา
ยังไม่ออกไม่ออกกลับกลับกลับ
ลองเอช็อตลองลองยูฮอลองยูฮอ
ไปเอไปเอแล้วไปเอไปแล้ว
เตะตายไประวังพี่ครับ
ไม่เป็นไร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 ไม่ตายหายแล้วหายแล้วครับหายแล้วหาย
เมาก้าอยู่เมาก้าอยู่
เข้าไปไหนละสวย
ต้องตายครับ
ล่าสุดบีลองล่าสุดบีลองมันแฟดบีลอง
ไม่เจอบอมไม่เจอบอม
ปิดมาได้ปะ ไม่เจอเลยอะ อยู่ซ้ายๆออฟล็อก
มีมีสไนด์สไนด์สไนด์
อีกตัวเม็ด
หน้าก้าสวยบอมดรอปบอมดรอปใจเย็น
อีกตัวบีมลบเจ็ดสิบ
ไอช็อตตัวหนึ่ง
อยู่ซ้ายกู
บีมลบเจ็ดสิบ
ไอช็อตตัวหนึ่งกับกู
กูปาดนะ
เลยเลยเลย
กับกูกับกูกู
สวย
ใช่
ช็อตตัวท้ายช็อตตัวท้ายช็อตตัวท้าย
ร้อยสี่สิบเก้าเล่นเลยหนึ่ง
ลองขวาไปแล้ว
สวยพี่
สวย เชอรีฟร้อยสี่เก้า
เก่งมาก
ทำเสียงให้อยู่เดี๋ยวผมปาดช่วยพี่
ประยศ
ปาดด้วยกันเลย
ลองวาง
ลองวับครับลองวับ
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้
ห้องน้ำตัวห้องน้ำห้องน้ำเจ็บ
วางแล้วกูกำลังยกไปกูกำลังยกไป
เจ็บแล้วตัวเนี้ย
ดีฟอลเคลียร์
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย มันปล่อยลูกเมื่อล่าสุดอะ
ระวังระวังหลังบอมระวังหลังบอม
เฮ้ยฮอฮอฮอ
สวย
ประยศ
อ้อมอยู่ฮอมาแน่เลย
กราฟมากู้กราฟสี่วินทีม
สวย
อยู่ในห้องน้ำแหละ
ห้องน้ำไหลเว้ยห้องน้ำไหลพี่ถือปืน
ทำเลย
เดี๋ยวกูติเช็คเลย
ถือปืนถือปืนถือปืน
ตาย
เฮ้ยหน้าพี่เกียร์มีอยู่เลยเจน พอได้พี่กับลอง
สามเลยสามสามสาม
สาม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 
สโมกสโมกสโมกช่วยไป ไปไป เข้ากองเขียวไม่ได้
ยิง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 
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
บอมตก
มันต้องออกมามันต้องออกมามันต้องฮัลโหล
ผมผมได้คอนแทคเข้า
บอมตกทิปเปิล
สวยพี่กราฟ
ตัวหนึ่ง
สวยพี่
อีกตัวลบสามห้า
เท้าน้ำ
รอ
ด้วยกัน
สูง
สวย
สวยครับ
สวยพี่
ก็ สองตัวสองตัวสองตัวก็สองตัวประจำ
มันจะยัดออกไปมันจะยัดออกไป เราปะมาเซเดียนมาเซเดียน
กูกล้าเจ็บ
ได้หนึ่ง
ได้พี่
กูกล้าเจ็บมากตัวหนึ่งสกาย
สอง มีที่
วัดเลยวัดเลย
วัดวัดวัดซีดีวัด
กูกล้าตายกูกล้าตาย
สวยครับ
หลับเอาดูท้ายหลับเอาหลับเอาล้อมออกไปแล้วหลับเอา
หลังบอลสุดท้าย
มาเอโบมาเอโบมาเอโบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ปาดด้วยกันเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันหนึ่ง
เปเปอร์เล็กไหมเปเปอร์เล็กไหมพี่กา
หนึ่งสอง
สอง
ปาดอยู่เราปาดเลย
มาดิมาดิ เจ็บเจ็บเจ็บ สวย
สวย
โอ้ย
บอมละ
โอเคงั้นกูรีเข้าหลังบอมแทน
โมลี่ เราโมลี่ใกล้ลงเราโมลี่ใกล้ลง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยหลังบอมไวเปอร์
หนึ่งสโมกสโมกสโมกหลังบอมมีหลังบอมไวเปอร์
ไกลเคลียร์หลังบอมปาดกูอยู่หลังบอมปาดกูอยู่
จีไปจีไป
กลางบอม
หลังบอมตาย
บอมตายหลังบอม
ลองกูกล้าแก๊ปกูกล้ายังแก๊ปอยู่
ซีทีโชว์ซีทีออก
โอเคโอเค
เน็ต
เป็นศูนย์อยู่แป๊บนึงนะ
เราเทรดซีดีได้ปะกูจะเอา
โดนเนี่ยแป๊บนึง
เตะหน่อยกูล็อกไอ้โบยให้อยู่
เราสู้เลยเราสู้ดีเราสู้ดีไม่ปล่อยไม่ปล่อยเราไม่ปล่อยบอมไม่ปล่อยบอม
หลังไม่ตุ๋ยหลังไม่ตุ๋ย
โอเคโอ
ไม่ปล่อย
เข้าใจ
เคโอเค
บอมทีมเราสู้เราสู้
เข้าใจเราช่วยนิกอยู่เราช่วยนิกอยู่
ยาวไม่ตุ๋ยยาวไม่ตุ๋ยคอนเฟิร์ม
เอโบเต็มเลยเอ
ไอโบมีโบ
เอโบตัวนึง
โบเต็มเลยเอโบเต็มเลยมันหลบมันหลบมันหลบของ
กูจะกูมีฝุ่นพกอะ
ว่ามันแค่ตายบอม
มันจะ save มันจะ save มันจะ
ไปเตะ
แค่ตายบอม
save บอมเอ้ยมันจะ save ใช่ใช่
วาร์ปนะ
สวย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 
ใช่กูรอกู
มีนะมีนะ
นี่นะ
รออยู่รอตีเนตเนตอะไรเย็นๆ
เน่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 รอรอรอ
เตะ
อยู่ซ้ายตัวหนึ่งเนต
ยาวยาวยาว
มันสู้กลางลานเลย
มันยืนสู้เลยมันยืนสู้เลย
ซ้าย
มามาออกมากันหนึ่ง
วาร์ปวาร์ปไปแล้วซ้ายวาร์ปไปแล้ว
เสร็จ
ขวาตัว
มีอีกมีอีกมีอีก
ตายขวาตายเรามีอีกเรามีอีก
สโมองให้สโมองให้เอ้ยมีตัวขวา
ตาย
ตาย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 
ใกล้ขวาใกล้ สวย
มันวาร์ปไปแล้วตัวหนึ่ง วาร์ปให้ยาววาร์ปให้ยาว
ลองแก๊ปฮูก้าให้
เลดวาร์ปเลดเป็น
เล
หน่อยดิลองแก๊ป
ตัววาร์ป
เป็นคนวาร์ป
ฮูก้าไปเล่นแก๊ปฮูก้าคนหนึ่ง
เดี๋ยว
เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวเล่นให้
ครับได้หน้าหุกกะ
เคลียร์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 
หัวเป้าอยู่นะ
กราฟมีอันตีอีกรอบนะ
มีเด็ด
กู
เดี๋ยวถ้ามันติดบอมเดี๋ยวผมมาตีให้ก่อน
ให้ให้พี่ให้พี่กราฟเล่นก่อน
เผลอๆกดเลยปะล่ะ
ก็ ครับพี่
โดนโดนโดน
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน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 
ตายแล้วตายแล้ว น้องกูแตกแตกน้องแตกน้องแตก
น้องตายน้องตายน้องแตกน้องแตกน้องแตกพี่กิต
ใกล้ใกล้มีเอาใกล้
ไม่เก็บไม่เล่นกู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 ไม่เล่น
สี่สิบเอง
หนีเลย
สวย
สวย
เอาแค่ยูป่ะเดี๋ยวเปิดม่าน
ใช่
ได้เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ให้เปิดบอกให้เปิดบอก มีมีเจ็ดสิบนะหกสิบ
อยู่เล่นตลอดนะไวเปอร์
เพจย้อน
ลองมีอีกตัว
เอาม่านลง เอาลูกให้กราบดิเอาลูกเอ้ยขวาตายเอาลูกให้กับลูกดิ
สวย
เดี๋ยวเอายูฮอให้
ล่าสุดมีเกโก้ด้วยล่าสุดมีเกโก้ยอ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 
ดูฮอตัวนึงปัดตายตายตาย
ตาย
วาร์ปมา
ได้ยูฮอกูได้ยูฮอกูเล่นในยูฮอเลย
กูไปเอาห้องน้ำ
ครับ
เดี๋ยวเล่นให้ก่อนเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
ไปแล้วอยู่กองเขียวแล้วตัวหนึ่ง
เปิดม่านได้ปะควันได้
เปิดไปเลยเปิดไปเลยพี่เปิดไปเลย
เห็นยังเห็นตัวเดียวอยู่นะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเอาลงแล้ว
ขาดอยู่สองตัวเลยครบแล้ว
โอ้ยสองตัวแล้วสองตัวแล้ว
กดกู
ไม่หลังบอม
ยังไม่กู้ยังไม่กู้ยังไม่กู้หรอก
กูไหลหลังบอมกูไหลหลังบอมอยู่
จะไม่กูอย่าไปกูดีฟอลหน้าดีฟอลสวยครับ
ล่าสุด default สวย
เบียร์สามห้าสวยครับ
สวยทีม
มันกู้ยังอ่ะ
ติงบอมติงบอม
ยัง
ยังยัง
คนตาย
ยังยัง
ยังยังยัง
ผม
ทิ้งให้
ให้
ยิงไฟไปผมยิงไฟไป
กูละ
กดกูแล้วกดกูเพิ่งกดกูอีกรอบ
น่าชาร์จตัวหนึ่ง
ฮาบได้ฮาบได้
ลูกกู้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 ลูกแตก
น้องแตกน้องแตก
แตกน้องแตกแล้วน้องแตกแล้วน้องแตกแล้ว
อ่า ล็อกกดอันติพี่ใจเย็น
สวยพี่กี้
กดกดนะ
ยังไม่ได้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 
ยัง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 
ยังยังยัง
กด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 
กูอยู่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  โอ้
แล้ว
สติม
หลังบอมหลังบอมสองตัว
ไปหลังบอมไปหลังบอมแล้ว
ไวเปอร์
หลังบอมยัดมันดิยัดมันดิ
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
โดนพิษโดนพิษโดนพิษ
โดนพิษโดนเบรกโดนเบรกอยู่เข้าไม่ได้นะ
อยู่อยู่มาฆ่ามันดิ
มาอยู่หอดิพี่ครับ
ตัวเดียวตัวเดียวไม่มีเพื่อนช่วย เออหลังตุ๋ยได้
ตายตายพอตาย
อยู่หออีกตัวนึง
ฮอยฮอยอยู่ฮอยอยู่ฮอยอยู่
อยู่ตัวฆ่าดิ อยู่เกโก้กับเลสนี่ตีทีตีที
อันติ
สวย คาราเฟล
ยิง ตัวเดียวเองไง Energy เท่านี้ไม่พอนะเว้ยเรามาเล่นกันแบบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างงี้ไม่พอนะเว้ยกูบอกเลย เราไม่ได้แบบหลับกันขนาดนั้นหรอกแต่มึงต้องเอามันมากกว่านี้มึงดูมันมาเล่นดิ
กูเบรกวะกูดีเลย์แผนไว้ให้
ดีเทด้วยกัน
ไปซีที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 
เฟดลบห้าสิบ
เดี๋ยวกูไปตัดไล่
มาซีทีมาซี
ไอเฟดลบหกสิบ
ทีทีให้
มาซีทีสี่คนเลยเดี๋ยวซอมบี้ปล่อยวอเตอร์ฟอลไปเลย
รอตันเบนให้
ไป
เพื่อนแฟดเบนเพื่อนแฟดเบนเบนมีนะเบนมีเพื่อนแฟดเบนไปแล้ว
เดินบอลครับ
เฮ้ยซ้าย
แปดแปดแปด
ข้างนอกสองตัวข้างนอกสองตัวข้างนอกสองตัว
ซ้ายล่างสองตัว ซ้ายล่างสองตัว
ถัดเบนไปอีกลุง
เป็นสอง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 
เบนอีกตัวหนึ่งเบนตัวหนึ่ง เบนสองตัวเบนสามเบนทุกตัว
สาม เบนหมดเลย
เฟดลบหกสิบ สวย
เออตาย
สวยตัวท้ายลบหกสิบ
อีกตัว มิเนต
สองนัดตาย
กลางบอมกลางบอม
เพื่อนเน็ต
หน้ามึงนิก
สวย
ไว้
กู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 
สวยมาก
ไปนิก
วันนี้
ไป
ครับ
ถอนเรือจะเข้าจะเข้าจะ
แต่บอมตกบอมตก
ผมผมเล่นฝั่งนี้ผมเล่นฝั่งนี้
เข้าจะเข้า
กูมองซ้ายเลยกูมองซ้ายขาดเลย
ควันเลื้อยนะ ล่าสุดมันเดินจริง
บอมตกตาหน้าบี
อ๋อ มันควันเลื้อยอยู่
ผมเช็คขวาให้ล็อกซ้ายหน่อย มันไม่น่าอยู่ขวาได้นะไม่น่าอยู่ขวาได้
ล็อกซ้ายอยู่
ขวาเคลียร์
ตัวเดียว
สวย
มันเจอแท็บกูละ
สวยมาก
ครับ
ผม
ชาร์จ
มันควันผมอะ
โดนว่ะพี่ โอ้ตายว่ะ
เข้าเข้าแล้ว
ยิงไม่ได้ว่ะ
รอตันตัววางให้
ซีสามตัวซีสามตัว
โอเมนยังหายนะ
โอ้มันอยู่ในซ้ายไม่อยู่ในซ้าย
ตัดเลยนะตัดตัดเลยนะตัดเลยนะ
ขวาใกล้ขวาใกล้พี่ครับ
ตามไปแล้วตามไปแล้วตามไปแล้ว
ขวาใกล้พี่ครับ
ขวาใกล้ตาย
เบนเบน
เบนเบน
เบนสองเลยเบนตัวท้าย
อีกตัวหนึ่งตัวท้าย
โลเรื่อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ชิมมาชิมมาพี่
ตัวท้าย
มันเดินซ้าย
สวยพี่เก๋
สวย
สวยพี่กิ
พี่ไปข้างล่างนะเฟล
สี่นัดเฟล
อ๋อ
เฟล
ที่วางดีฟอลต์
ดีฟอลตัว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย
เอาดิกดดิ
ฟอลที่อยู่
เปิดเปิด
กดดิกดดิ
กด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 
อยู่เข้าเข้าเสียเซตจริงโดนจริงโดนจริงสายเต็มเลยเข้าไปแล้วเต็มเลยเข้าไปแล้วเต็มเลย
เข้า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 
ตายสองมีตัวเลสโดดเข้ามาแล้วเลสโดดเข้ามาแล้วระวัง
ระวังซีลิงระวังซีลิงระวังซีลิง
ลิงลิงลิง เฮ้ยอัปเปอร์ตัวอัปเปอร์ตัวอัปเปอร์ป่ะเสียอัปเปอร์ป่ะ
ตัวท้ายตัวท้ายปะ
อัปเปอร์เปอร์อัปเปอร์
กูแฟดให้กูแฟดให้สามสองแฟด
แต่ดิ
ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ย
ดี
ไอ้เปลกูกล้องไปไม่เจอใครเลยตรงนู้น
สวย
ดูกล้องกูเลย
สี่วิสี่วิกูตัน
ตาย อีกตัวอีกตัวช่วยหน่อย
กูแฟดนี่กูแฟดแฟด
เต็มเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นะกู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 เยอะ
สวย
อีกตัวหนึ่งอยู่มีอยู่กันดับเบิลสวย
ตัวนี้
ไปเป็นไปสวย สโมกไหนเอาสโมกไหนสโมกที่หรือสโมกเมน
สโมกที
น่าจะห้าตัวเลยกูยิงป้อมแล้วคิวจอยป้อมเอ
เอเอ ทีทีที
สโมกที่แล้ว
ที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 
โดนมืด
เล่นขวาให้อยู่ ไอ้เหี้ยไอ้โดนหมา
หลังบอม
โตเข้ามาแล้ว
โอ้
ไปแล้วครับ มันเดินมาเช็คพี่เหรอวะพี่กิ
นึกว่าหมา
อะไร ทิ้งให้
เอาตัวช็อกหลังบอมให้หลังบอมมี
ก่อนเทบีมา
โดนบอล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 อยู่
แฟดหลังบอมแฟด
ข้างหลังบอลข้างหลังบอล
สายบอม
หลังบอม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 เฟสหลังบอมเฟส
ซอฟฟี่ซอฟฟี่ซอฟฟี่หลังบอมซอฟฟี่
ตายตาย
สแตร์ตัวหนึ่งสแตร์เลส
สแตนสแตนสแตนตัวหนึ่ง
เฮเว่นกับดรอปเฮเว่นกับดรอป
เฮเวดรอป
แบ็กไซด์กับดรอป
แบ็กไซด์ดรอป
ไปแบ็กไซด์กับเฮเว่นแบ็กไซด์กับเฮเว่นครับ ไม่มีของอะไรเลยปืน
น่าจะปาดขวานะ
ตัว
สวยพี่ครับ
ตัวตัวในซ้าย
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก ผมดึงนะพี่ ตันที่วางไว้
เพื่อนพี่ตันเพื่อนตัน
โดนโดน
โดน
สวย
ตัว
สวย
สวยพี่กีสวยพี่ครับ
เล่นดีพี่ครับ
เอาป่าจอดกูตามไม่ได้
ระวันเวระวันเว
ดีฟอลหน้ากล่องหน้ากล่องข้าหน่อยข้าหน้ากล่อง
ยังอยู่หน้ากล่อง
ไป
ไป
เฮ้ย drop บอม drop drop บอมต้องช็อคไล่มัน
ดรอปดรอปตัวดรอปหลังพี่หลังพี่
สวยค่อยๆเล่นทีม
ดรอปตัว
drop เฟด drop
เฮเว่นตัวนึง
ตาย
ปล่อยยศ
สวย
เฮเว่นเฮเว่นลงมาโดนลงมาโดนลงมา
ตัวท้าย
มาเล่นมาเล่นหนึ่งสอง
แล้วหลังบอม เดินไปซ้าย
โอ้ย
ตัวยอด
เก่งมาก
ค่อย
พี่
เฮ้ย
โดด
โดดมา
โดดมากูตันมันกูตันมันกูตันมัน
มาโดดมา
กูต้องไปอยู่ว่ามัน
ไปดูมืดปาดปาด
บอลต้องช็อคใส่มันอีก
ปัดไป
แฟด
ในควันอยู่นะ
ตายตาย
ลาโบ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 อันติ ลาโบในสโมก
ตาย
สวย
มีตัวนะประตู
ทีอีกตัวหนึ่งทีโอเมน
ล็อกช่วยอยู่
ใจเย็นยอด
ล็อกช่วยอยู่หยอดเล่นเลยกล้าเล่น
ใช่
ตันมันนิกตัน
สองแล้วนะอย่างเงี้ย
ไม่ได้จับไม่ได้จับไม่ได้
รอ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 โฟกัสไป
อยู่ซ้ายผมอยู่ซ้ายผม
จะถึงแล้วทีม
เปิดประตูรอดนะ
เอาแวร์
back site
หลังบอมตัวนึงหลังบอมตัวนึง
หลังบอม
มันมีโอเมนด้วยล่าสุด
ไม่ไปตาย
สวย
เอาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออ
เฮเว่นเฮเว่นเฮเว่น
กราฟเล่นบอสกราฟเป็นบอสตัน
โดดลง
อาจจะดรอป
เป็นบอส
ดรอปได้โดดลงดรอปได้
กูเป็นบอสเล่นเลย
เฮ้ยนิก
สวย
สวย
เล่นคนเดียวให้เล่นคนเดียว
เงียบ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 
พี่เล่นคนเดียวเลยพี่
ให้เล่นคนเดียว
สวยพี่เก
อยู่ในบีอยู่เลย
พี่ดิกเล่นเลยพี่ดิกเล่นเลย
ครับครับ
วอเตอร์ฟอลตัวหนึ่ง
เออ
เบอร์สองว่ะสองสองสอง
เหมือนสอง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 
เออขวานแล้วเข้าเข้ามาแล้ว
ผมเล่นในสโมก
เข้าบอมมาแล้วนะ
กูไก่ย้อนเป็นบอสพวกมึงเล่น
หมดลอม
บอม
สวย
สวย
สวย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 
เฮียช็อต one tap โอ้ปักปักปักใครเห็นวะ
ห้าหกยิงเขาไม่มาโม้กันเว้ย
มึงว่ากล้องจับป่ะอย่างนี้มึงว่ากล้องจับป่ะ
ผมว่าไม่จับ ไม่รู้ว่ะแต่ผมแบบ
มองบีเลย
ผมสมมติใน site
แตกแตก
โดนโดนโดน slow อยู่
สวยหลังบอม
กระโดดลงมาเล่น
สวยเฟล
ทำตก
สวยครับ
ได้เคลียร์ตัวนึง
สองตัวสองตัวเลยสองตัวเลย
ใน smoke ใน smoke สองตัวเลยใน smoke สองตัว
กูเนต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 
ล็อกซ้ายล็อกซ้ายล็อกซ้ายอยู่
ใน smoke ทั้งคู่
หน้าบอมลึกหน้าบอมลึก
default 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 ตัวที่วาง
เจ็บมากเจ็บมาก
สวย
ไว้เหยียดแม่คนที่ยิงพกแม่นขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ไอ้
เฮีย สปอตให้อยู่
สวย
สวยเฟลเก่ง
นิกูลีนนิกูลีน
ผมเล่นเองผมเล่นเองครับ
หน้าเอเคหน้าเอเคยอดลีนได้
ให้เขา
ได้ขาด
สวย การตัวหนึ่ง
ตายตายผมกลับผมกลับ
สวยนิก
น่าจะติดควันอยู่เฟลพี่ดูผ่านอยู่ แปดกูขาวนะ
ตัว
สวยเฟล
ผมเฟล
มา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  บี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 เฮเว่นมา
สวยพี่กิ
เตะตัว
เฮเว่นเฮเว่นตัวท้าย
สวย
สวย
ปืนปืน
โยนปืนหน่อยพี่ครับ
ปืนโดนโยน
One tap
โยนปืนหน่อยพี่ครับ
กราฟโยนหากูกราฟ
คนนึงคนนึง
ปืนปืนปืน
โยนหากู
ไอ้เหี้ยเอาสักคนอะ
แล้วมีแถบพี่เนี่ย
เฮเว่นชิปมาแล้ว
ตายไปแล้วไหลไปพี่ไม่เต็มเลย
อันตีอันตี
สวยยอดมีอีกมีอีกยอด
ตัวยอดกำลังตัวเยอยู่
สวยยอดมีอีกมิด
ดับเตอร์ตายตาย
สวย
ในบอม
เดซ้ายซ้ายซ้าย default default ได้แบนดอล
เดินซ้าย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 กันเดินซ้ายกันเดินซ้ายกัน
ตัดสวย
สว ย
ฝั่งทีทีนะนะ
market เคลียร์ market เคลียร์
เฮ้ยเป็นไปลายซ้ายไปลายซ้ายเด็ดกูล็อกเมนให้
เออ
ระวังสแตนนะ
เดี๋ยวฉีกเป้าให้พร้อมยัง
โดดซ้ายลงไปเลยโดดซ้ายลงไปเลยซ้ายมีซ้ายมีไซเฟอร์ไซเฟอร์ไซเฟอร์ซ้าย
บีเมนมีบีเมนมี บีเมนกับซีทีซีทีบีซีทีบีดีฟอล
ดีฟอลต์บีดีฟอลต์
บีดีฟอลแล้ว
ของเขาของเขา
แป๊บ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 
ทีทีเคลียร์แล้ว
ซีทีซีท้ายซีทีท้าย
เฮ้ยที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 
โรบ
ในควันในควันในควัน
ในควันได้ ตัวเดียวตัวเดียวออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ว้าย
กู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 เลยกูเลยไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยแล้วบอลไปที่เขาจับไป
บีเมนบีเมนเลยไม่ต้องมา
ตายไปตาย
หลังป้ายหลังป้าย
ไปไปอยู่
เมนเอ้ยหาย
เมนอยู่
ไอโบ
ไม่รู้
หายหาย
ไอโบไอโบ
ตีฟออยู่บอมอยู่บอม
ไปที่วางอยู่ตรงบอมเลยอยู่ตรงบอม
ตาย
สว
ตัว
ย
สวยทีม
หนึ่งเฟลตัวหนึ่งอย่าล้ำนะ
เอ้ยเดี๋ยวกูแฟดเอาเอลบนอะ
หนึ่งสองไป
เฮ้ย
อุ้ยยอดเนี่ย
เดี๋ยวไป
เป็นไร
มีแฟนในบอมอีก
ขวาบอขวา
รอเข้าเอโบผมรอเข้าเอโบ
ซ้ายตรงนึงซ้ายตรงนึง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ็นที
เอาละ ล็อก
เฮเว่นไซเฟอร์
ทีทีโลเลส
กูให้เออเออ
มาเราเคลียร์พี่เอาควันบอกเฟลเอาควันบอก
เราคอนซอมบี้คอนซอมบี้
ไม่ไม่ไม่เอา
กูโดนเนตวะ
ทีทีซอมบี้อะโบ
ซอมบี้ซีที
เฮเว่นตัวนี้เฮเว่น
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
เปิดควันแล้วไหมเปิดควันแล้วไหม
เฮเว่น
ตัวนี้ไม่รู้
เฮเว่นเฮเว่น
เฮเว่นเฮเว่นเฮเว่น ผมวัดเลย
เอาแม่งเลยสวย
เฮ้ย
ตัวทีม เขาลงไปแล้วลงไปแล้ว
รับเตอร์รับเตอร์ตาย
สไนสไนสไนหลังหลังไม้อะ ตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว
ใครยัด back site หน่อยยัด back site หน่อย
ตัวเดียว back site
ตายตายตายแล้ว
ตาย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 
ตายไปสองซีทีนึง
ซีทีตัวนึงซีทีตัวนึง
ลงทีทีลงทีที
ใกล้
ซีทีตัวนึง
ลงทีทีลง
มีมีแฟดระวังมีมีแฟดระวัง
ปืนช่วย
กูรอเคเว่นกูรอเคเว่น
มารอเพื่อนมารอเพื่อน
เออ เล่นหลังสองให้
บีซีทีอีกตัวหาย
เล่นเฟล
เฮเว่นเฮเว่นตัวหายเฮเว่นตัวหายตัวหาย
เฮเว่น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  ใจเย็นใจเย็น
ปืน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 
ใจเย็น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 
รอเทรดกู
โอเค
ล็อกซ้ายกันหมดอะ
รอเทรดรอเทรด
รอปาดอยู่
ถ้านานจะซีทีได้
กู reload กู reload กระสุนหมด
รอเทรดกู
เออระวังเองระวังเองเล่นไป
เล่นเล่น ซีทีได้นะทามมิ่งลงมาแล้ว
โอ้ย ยิงอะไรวะ
เปิดเฟล
หนึ่ง
เปิดมา
ไม่โดนดีฟอลต์ปัด
สาม
ลึกๆเจ็บแล้วตาย
ตายตายตาย
ซีทีตัว
ขาวขาวขาว
ซีทีบีซีทีบีซีทีบี
ควันลงนิดนิดควันลงนิด
ซีทีบีซีทีบีซีทีบี
ควันจะลงแล้วควันลงควันลงควันลงอย่าตาย
เล่นง่ายๆ
พี่น็อก
โซซีทีโซซีที
ซีทีตายซีทีอีกตัวซีทีอีกตัว
เล่นง่ายๆทีเล่น
ไซเฟอร์ซีที
ไม่สไนกูได้กูได้
ง่ายๆขอร้อง
ชิดขวาพี่พี่กิสวยซีเดียวท้าย
ถ้าถือปืนได้ป่ะเดี๋ยวกูฮิวให้ก่อนไม่ต้องสแปมแล้วสแปมแล้ว
ถือปืนทุกคน
บอมมันเองทีมไว้ใจกู
สวยครับ
ตัวทีม
เปิดสไนยิงด้วย
สวยมากครับ
สวยครับ
เก่งมาก
ไม่เอานะเว้ยวันหลังนะเป็นประสบการณ์อีกแล้วนะเว้ยมึงต้องมีสวิตช์เปิดโหมดตัวเองให้ได้นะเว้ยว่าเนี่ยโหมดแข่ง